อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราจะมาเรียนรู้วิชาอัคลากเรื่องมารยาทในการนอนตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันนะคะ มารยาทในการนอนตามแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หนึ่ง นอนโดยมีน้ำละหมาด ก่อนนอนทุกคืน สุนัตให้เราอาบน้ำละหมาดก่อนนะคะ สอง นอนแต่หัวค่ำ เมื่อเราละหมาดอีชาเสร็จแล้วให้เราเข้านอน สาม นอนตะแคงขวา หันหน้าไปทางกิบลัตโดยใช้มือขวารองที่แก้มขวานะคะ สี่ กล่าวดูอาก่อนนอนทุกครั้งนะคะ ดูอาก่อนนอน
บิสมิกัลลอฮุมมะ อะมูตุวะอะฮยา โอ้อัลลอฮ์ ฉันตาย นอนหลับ และฉันมีชีวิตตื่นขึ้น มาด้วยพระนามของอัลลอฮ์
มารยาทในการนอนตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าเราปฏิบัติได้ทุกครั้งนะคะที่เราจะนอน จะไม่มีชัยฏอนมารบกวนเราในตอนที่เรานอนจนกระทั่งเราตื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันนะคะและก็วันนี้คุณครูมีการบ้านให้เด็กๆทำด้วยนะคะ หลังคลิปนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งการบ้านกันทุกคนเลยนะคะ การบ้านในวันนี้ก็คือให้เด็กๆท่องจำดูอาก่อนนอน ส่งเป็นคลิปวิดีโอ ส่งกันมาทุกคนเลยนะคะ คุณครูมีคะแนนให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบารอกาตุฮ์